สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 11 ตุลาคม 2567 พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มาชมบรรยากาศนำกันนะครับ แจ้งวันหยุดนะครับ ไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เอามื้อนี้บรรยากาศ ในห้อยในห้างเต็มสนามนะ เวียดนามเข้านะครับ เวียดนามกับเข้าหลายอยู่นะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศคือคัก เดี๋ยวไอ้เพิ่นพาไปย่างเลาะเล่นเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งกันนะทางพุ้น โอ้ ทางพุ้นเป็นจั่งใดนะครับ เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ราคานะครับ นะครับ สายตู้เขาแปลกๆ สายเขาปักธรณี เอ้า ผู้เฒ่าเนาะ กอดเงินกอดคำนั่น โอ้ ครับ แท่งแก้มเจ้าของมันเลย
เอาผู้ใหม่มาจับก่อนนี่ หลายตัว ผู้จับบ่ได้ มันจะเขาตู้
พ่วงใหญ่ๆ เขาตู้ๆ เขาเท่ๆ นะเนาะ มี FC เพิ่นว่าอยากได้อยู่เด้ ในห้างมันไปแล้ว เป็นหาหม่องปลูกนะครับ นะครับ 25,000 25,000 ครับ 25,500 นะครับ มันขาดกันอยู่ 500 นะ สาวใหญ่นะครับ เอา ในห้างมันให้ 4,000 ครับ 24,000 นะครับ สูง 130 นะครับ ในห้างเวียดนามกันต่ออยู่นะครับ ทีมงานเวียดนามเพิ่นนะครับ สิได้กันบ่ สูง 130 บวกนะครับ อ้วนๆ นะครับ สาวนะครับ นะครับ ในห้อยเพิ่นเปิดราคามา 25,000 นะครับ 500 นะครับ ในห้างเพิ่นมาให้ 24 นะครับ 24,000 นะครับ 24 24 นะครับ ไปแล้ว ย่างวนนะครับ ขาดกันอยู่ 1,500 นะครับ ขาดกันอยู่ 1,500 นะครับ
จักตัวนะ
<laughs> เอ้า
หลายคนเลย รถจักตัว
พ่วง
ฮะ ตัวเนี่ย
เอา
แม่นบ่
พ่วงตู้ๆ นี่ขายยังไง
ขายว่าครบเย่น่ะ
เออ เอา เขาเท่ๆ นี่ครับ ส่งนะครับ รายละจักบาทเนี่ยครับ
มันยกมาเบิด
ยกมาเบิดเลย ยกคอกเลย
บ่ เออ ยก 60,000 ไป
60,000 ปลายซั่น ห้าตัว ห้าตัว 60,000 ปลายซั่น
ลูกผู้สองตัว
นำลูกผู้สองตัวนะครับ เป็นยกมา มันจะเอาไปใส่วุ่นนะครับ
นี่ควันอยู่ข้างคนตัวนี้
โอ้ นั่นน่ะมัน <laughs> กล้วยตู้ <laughs> นะครับพวง ห้าตัว60,000กว่านะครับ 60,000ปลาย 60,000ปลายๆอยู่ประมาณนะครับ สูง130บวกกันนะลูกถูสองตัวนะครับสามสาว สามสาวนะครับ ผู้น้อยสามสาวกับผู้น้อยสองตัวนะครับ ได้กันปะ ในห่างเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่นะครับ สูงประมาณ127 16,000ครับ 16,000ปกผูนะครับ สูง127นะครับ นะครับผู้น้อยสูง127นะครับ16,000นะครับ ในห่างเวียดนามสื่อนะครับ
ก็เอาเอาอี
ใหญ่ๆนี่ดิ
เอาคนห้อยศาสตร์ไปทางใดเนาะ
135บวก มันตื่นมันตื่นครับมัน135บวก
ตัวเก่านี่ มันจะโซ่มันนั่น โอ้ว่ะ
อ้วนๆใหญ่ๆเรียบร้อยในแต่ง มีอ่างนะครับอ้วนๆใหญ่ๆมีอ่างนะครับ สูง135บวกนะครับ137อยู่135 137คือจัง มีห้อยดูดอยู่นะครับ นะครับอ้วนใหญ่แห้งนะครับอ้วนใหญ่แห้ง <laughs> ครับ ตีเป็นเนื้อนะครับ สวงแคบอยู่แต่ว่ามันอ้วน นะครับ เลี่ยงดีว่าเนี่ยกระดานหลังใหญ่ๆนะครับ ค่าจักบาทครับมัน
อย่างได้ที่หาเปิดที่
45
45,000
ท้อง ม่านป่ะครับม่านหรือท้องว่างครับเนี่ย
ท้องว่างอะล่ะ
ท้องว่างนั่นนะครับเอา45
มันแต่ว่ามันไม่ได้ตรวจเพราะว่าสมตัวล่ะ
ครับ ว่าเจ้าของเก่าว่าเสื่องมาอยู่นะครับ แต่ว่ามันอ้วนนะครับเป็นควายอ้วนนะ ไปลองเบิง45พี่น้องครับ ใหญ่เลยสูง
142
142วัดแล้วนะครับวัดแล้วสูง142วัดแล้วสั่นครับ ฟันแท้สองคู่
เกี่ยวสองคู่บนยังดอก
ครับ นะครับฟันแท้สองคู่
เป็นเครื่องนึง
ครับ แต่ว่าผ่านลูกมาแล้ว อาจจะบ่พันผ่านลูกก็ได้นะครับไปรุ่นเบิ้งนะครับ
สองคู่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ เบอร์โทร
085
085
301
301
0215
0215นะครับสนใจโทรมาสอบถามเด้อ142วันแล้วสนุนละนะครับใหญ่วะใหญ่ยาวนะครับ เล็บบ่ได้แต่งนะพี่น้องครับเล็บบ่ได้แต่งนะครับ เป็นควายอ้วนนะครับเอาไปรุ่นเบิ้งนะครับ มันเป็นควายอ้วนนะ ครับ ครับมันเป็นควายอ้วน เจ้าของอาจจะเลี้ยงดีเนาะครับ อันนี้พายางเลาะบางทางนี้กันนะ คอกที่เอ็มนั่นครับ ในห่างเวียดนามเห็นอยู่ประมาณ3 คน 4 คนนะครับ ทีมงานนะครับ ในห่างเหนือกับมาอยู่นะครับ ครับในห่างเหนือกับมาอยู่นะครับ เมื่อนี้ก็บ่ค่อยได้ถามมันเลยหรอกพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวพายางเลาะเล่นนะครับ พายางเลาะเล่นนะครับเมื่อนี้ควายเข้าสนามหลายอยู่นะครับเอ้า แม่ลูกเหรอครับคุณแม่เนี่ย แม่ลูกค่าเจ้าบาทนะครับ
<laughs> ยายซื้อแล้ว
โอ้ซื้อแล้วซื้อไปเลี้ยงเหรอครับ
ยายซื้อไปเลี้ยงถ่ายไปส่ง
ครับ ได้กันหลายปานใดเนี่ย
19
19,000สั่นพี่น้องเอ้าพี่น้อง โอ้คุณแม่มันซื้อไปเลี้ยงพี่น้องโอ้สองแม่ผมตัวนี้ โอ้ย19,000เนี่ยคือได้พี่น้องสองแม่นะ เอาไปขุนเบิ่งนะครับ ครับสองสาวได้มา19,000เนาะ ถือกว่าได้ของถือกคุณแม่นะครับ ครับคุณแม่เพิ่นได้ของถือกไปเลี้ยงเนาะ19,000สั่นครับแม่ลูกครับเอาไปเลี้ยง รอรถอยู่นะครับเพิ่นรอรถอยู่บ้านอยู่นะครับ
รถเท่าไหร่ แกตายมาแกจอยหมด รถ100
15,000ก็ ครับในห่างเพิ่นต่อราคาอยู่ 15,000ราคายังอยากอ่อนๆอยู่นะครับ เวียดนามในห่างเวียดนามให้15,000นะครับ 17,000เพิ่นเปิดมา17,000สูงประมาณ125นะครับ ครับ <laughs> ครับ ขาดทุนหลาย อืม เอาเบิ่ง ในห่างเวียดนามให้15,000เอาแบ่งกันแบ่งกัน ครับ ตรงนี้แล้วนะครับ เอา15,000บ่ให้บ่ให้ <laughs> บ่ให้บ่ให้ว่าซั่นว่านะครับ เอา14,900นะครับ14,900เพิ่นให้บ่นะครับ14,900นะครับ14,900เพิ่นให้บ่ ครับ14,900ไหวบ่เนี่ยครับ แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ครับ ค่าจักบาทนะครับ
32,000
32,000 แม่ลูกลูกตัวเมีย32ครับ ลูกประมาณ3ตัว ครับ นะครับลูกประมาณ2ตัวนะครับ เอ้ย3ตัวนะครับเขา นะครับ แม่สูงประมาณ130ครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับโครงสร้างดีอยู่นะครับจอยๆนะครับกำลังดีนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียไปใส่แล้วหลงแล้ว <laughs> เด็กหน่อยหลงแม่แล้วคนนะครับ
092
092
748
748
8443
8443นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันครับ
คุณทอง
นะครับ 32,000ราคาเปิดแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่สูงประมาณ130นะครับ ลูก110บวกนะครับ หลานปันสุรินทร์นะครับ ครับหลานเบิ่นแม่เป็นอยู่สายปันสุรินทร์นะรู้บ่แม่ พ่อเพิ่น